คอกซิ่งบรรทุกเบาค่างวด 5,000 บาท บัตรไปเดียวฟรีดาวน์เสี่ยยะจัดให้ครับผม มาตัวนี้เลยวัยรุ่นถามหาครับผม เอาเครื่อง 3,000 คอกซิ่ง แต่ว่าเอาแบบล้นๆ ผมเน้นบรรทุกเบา ไม่เน้นบรรทุกหนัก ไม่เอาไฟลอยไม่เอาเพลาลอย เสี่ยพอมีไหม ก็มี เดี๋ยวราคาพิเศษด้วย เสี่ยยะจัดให้ครับผม ฝาหน้าทำสีเป็นสีดำครับผม แม็ก TE 37หยอดแบงครับปาดล้นๆแบบนี้ครับ ชอบหรือเปล่า เบาะหนังกับนี่ โอ้โห วัยรุ่นสายซิ่งวัยรุ่นสายซิ่ง บรรทุกเบา จบ0 บาท ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน พร้อมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านคือเก่า สามารถซื้อได้ทุกอาชีพ ทั่วประเทศไทย เหนืออีสานกลางใต้ ทักเข้ามาหาเสี่ย เดี๋ยวเสี่ยจัดให้ ปีแรกดอกเบี้ย 0% 12 เดือน งวดผ่อน 5,000 พอ หลังจากนั้นงวดผ่อน 8,000 บาทตลอดสัญญา จบ0 บาทใช้บัตรใบเดียว ส่งฟรีฮอดบ้านห้องเครื่องครับ สวยๆ เอ้า แชร์ไปครับวัยรุ่น ถูกใจพิมพ์คำว่า
สุดครับเสี่ยยะ
พิมพ์อีกทีว่า
จวดครับเสี่ยยะ
ให้พี่น้องลำลำด้วยๆให้พี่น้องถูกหวยเงินล้านเด้อแชร์ไปเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้ครับผมแจ๋ว